ยังไม่เห็นหรอก
เห็นนางเอกคนใหม่ยัง
ไปยืนอยู่ตรงไฟตรงนั้นไหมอ่ะอยู่
นี่ นางเอก Flytofin
พลาดแล้วเราอ่ะไม่เห็นนางเอกคนใหม่อ่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า
ทำไมหรอ
เอ้ยเนทพลาดอ่ะ
เฮ้ย
ถ่ายได้ไหมเนี่ยของเล่น
เป็นข่าวแล้วอ่ะ
ไม่สิกลับ
แท็กซี่ไม่ไม่รับเราเราก็เดินไปบ้าน
ก็นี่
ทำไมจะไม่รับอ่ะ
คุณเล่น
เสียงมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เออ
เสียงแหบ
กินขนมเยอะ
ดมเยอะ
ไม่เนี่ยเจ็บคอมาสองวันแล้ว
ใช่แล้วเสียงเป็นเป็ดเลย
เป็นหวัด
ไปอยู่กันในห้องแอร์ไงมันมันก็ห้องแอร์
เดี๋ยวนะ
นางเอก Flytofin นะเนทไม่เห็นจริงเหรอ
อะไร
เดี๋ยวนะ
นี่ไงให้ป้าดู
ป้าให้ดูดิ
อ่าอ่าอ่าให้ดูก็ได้
คุยขึ้นแม่ถ่ายเนี่ยหน้าแม่เนี่ยออกมา
จ้า ไม่ถ่ายได้ไง
ก็ยืนอยู่ตรงนั้นไงน่ะทุกคนก็ออกมา เนี่ยป้าแม่เอามะม่วงมาแจกโอ้
แจก
แจกอะไร
แจกที่กองถ่ายนี่ไปลังนึง
ป้าแม่ เออเอามาลังนึงพวก
มาตอนไหน
ให้พี่มิกให้พี่เจไป
ตะกี้
เมื่อกี้ไปกินข้าวป้าแม็ก
คนละลังลังป้าหน่อยเอาไปลังแมวแจก
เอามาหกลังอ่ะ
เฮ้ยส้มตำอร่อยจริงๆอ่ะ
มะม่วงเลยสวยมะม่วงเยอะ
เอาให้ใครอ่ะ
ให้พี่ทีม
แจก
ให้ทีมงาน
งานตรงนั้นอ่ะ
เออทีมงานก็แจก
เหรอ แล้วเจเจรู้เปล่าว่าเป็นใครเนี่ย
บอกแล้ว
บอกแล้วแนะนำแล้ว
ตลกแน่เลย น้องไม่ขำแย่เหรอ
แหมหน้าเราก็
เลยจะบอกว่าให้ไปเอาลงไอจีคู่กับที่เนสถ่ายกับเจเจได้อะ
หนูก็ไม่ให้อันนั้นนะไม่ให้ทาแป้งก่อนเดหน้าเขาละเนียน
อันไหนอ๋อ
บอกให้แท็ก
ไม่ต้องลงหรอก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคุณจะติ๊บถึง
ถ่าย
ต้องลง
ดูหน้า
เดี๋ยวคุณจะติ๊บบอกว่า
พรุ่งนี้ไปเปล่าพรุ่งนี้ปิดกล้องนะ
โอ้ยไม่ไป
เนทเนทไปกี่โมง
พอแล้ว
ต้องต้องไปเหรอต้องไปใช่ป่ะ
ใครมารับเนทไหม
เปล่าบอกเฉย
ต้องไปป่ะ
เนทมีใครมารับเราเนทไหม
ๆนี่
โอ้ดีจังเลย
เปล่าบอกเฉย
ใครมารับอ่ะ
ใครรับลูก
รถกอง
เนาะโอ้ไม่ได้
อ๋อวันพรุ่งนี้เหรอ
ๆไกลอ่ะ
กี่โมง
แค่มองกรุงเทพเอง
เออไม่ไกลหรอกเหมือนไปละมอสิตอะเนาะ
นั่นนี่ใกล้บ้าน
ถ่ายตั้งแต่เช้าเลยป่ะ
ป้า
เช้า
ไกลบ้านป้า
เขาไม่เป็นไรหรอก
เออ
กี่โมงนะบ่ายไม่ใช่เหรอ
เนี่ยตอนเรื่องแล้วพ่อพ่อมาพรุ่งนี้ก็จะไปรับ
อืมเช้า
แล้วถ่ายอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มองเทพโคตรใหญ่เลย
เช้าคือเจ็ดโมงใช่ไหม
ตึกไหนอ่ะ
โอ้ยไม่รู้จักมองกรุงเทพเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เห็น
เอ้ย
ข้างในมันใหญ่จะตายแม่
แม่กดใคร
เออแม่กดใครเนี่ยให้เป็นนางเอกแป๊บเดียวงอนเหรอ
ตอบมาค่ะอยู่ตรง backdrop
เดี๋ยวเป็นนางเอกแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นนางร้ายเอาไว้
เมื่อกี้รถมานะเขาไม่ให้จอดแม่บอกว่ามากองถ่ายมาก่อน
เออ มานี่เขาพูดไงป่ะ ขอโทษนะคะมากองถ่ายเนี่ยค่ะอ๋อ
เออ ใครพูดคือคุณ
จอดไม่ได้เหรอ
คุณสุภาพเหรอ
คุณสุภาพ
อ๋อ
อยู่
บอกเขาว่าขอจอดแป๊บหนึ่ง
ไม่แม่บอกว่า
แล้วเขาก็บอกว่าเชิญครับ
กองถ่าย
แล้วก็ถามว่า
เชิญไปข้างนอกนะครับ
ระวังรถระวังรถระวังรถ
ใช่เขาก็อนุญาตให้เราจอดไงเขาเขาพูดดีอยู่หรอก
เสร็จแล้วก็เอาเอามะม่วงให้ใช่ปะ
พาป้าเดินไปหลบรถด้วย
ไป
พี่มีวันนี้ค่ะ
ไปไม่รู้อีกอะตึกไหนอะเนสพวกเนี้ย
หอสมุด
อุ้ยไปจะหรอ
เดี๋ยวทวิตบอก
เอ้า
เดี๋ยวทวิตบอกก็ไม่ต้องไปตอนเช้าก็ได้
โอเคโอเคโอเค
ทั้งวันอ่ะ
โอเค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 
ไป
โอเคโอเค
คือรถมาไม่ได้ออกไป
ไม่เห็นกล้อง เนี่ย รอดูอ่ะ
นี่แต่ต้องไปส่อง
เฮ้ยเจเจน่ารัก
คุยก็ค่ะนี่
แล้วทำไมป้า
ก็มองไม่เห็นคันไหนบ้างหรอกนุ้ย
น่ารักเปล่า น่ารักเปล่า
อ๋อ
น่ารัก
ตามองไม่เห็น
เออ
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่มีว่างเลย
ป้า
ฟินไงฟิน
อะไรนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยแม่
รู้แล้ว บ้านอยู่แค่นี้บ้าน
ไม่ใช่แล้วผลไม้เขาจะแบบแบ่งกันตอนในนั้นที่ให้กับ
ไม่เดิน
เขาบอกเดินไปสิ
อยากใช้ตังค์
โอ้น้อ
โอ้
ย
ย
ขอตังค์หน่อย
เงียบเลยอ่ะ
เลิกเลยเขาบอก
ไปไปค่ะ ไม่ไกลหรอก
แล้วเป็นไงขาเราดีขึ้นไหม
ฮะ
เจ็บยังเจ็บอยู่ไหมที่เดินหลังเหลิง เฮ้ยใครใคร
ใครอ่ะ
ไม่บอกเฮ้ย
ใครอ่ะ
เต้เต้
เจ๊
พี่เต้ไหนอ่ะ
เนี่ย
เต้อา
โอ้ยนึกว่าขับรถ
อ้าวเหรอโอ
ไปส่งไหม้ไปส่ง
ไม่
เออนี่ไง
ว่าแว้นที่ไหนเรียก
เจ๊
ไปส่งไหม
ไม่
นึกว่าขับ
คือ
แข่งแข่งยังแข่งยัง
รถเก๋งมาโอ้ยดีพอดีขึ้นรถพี่เต้ไป
ไปขี่มาจากบ้านเหรอ
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
เต้จะไปไหน
คือแบบ healthy เนาะ
เออโคตร healthy อ่ะ
มืดอ่ะ
ติดแล้ว
เฮ้ยเต้ก็ตาไวอ่ะ
เออเต้แบบตาไวมากอ่ะ
เออรู้
หรือเวลาขี่แล้วส่องสาวอยู่แล้ว
เออสองสาว
ใช่
เฮ้
รอรถ
รอรถแท็กซี่
นี่ไงมอจักรยานนี่ไง
ใกล้คอนโดก็เลยไม่เอารถมา
พี่เต้ไปมาจากไหน
กินไปเยอะด้วย
กินไอติมอ่ะตั้งเยอะ
เสียงไม่มีกินไอติม
ก็มันอยู่ในซีนไหมอ่ะ
เขาจำใจกินนิกอย่า
ตอนคัดแล้วยังนั่งอยู่เลยอ่ะเห็นอยู่
นุ้ย จับใคร
เป็น มันเป็น inner ต่อเนื่อง
เออเขาถ่าย continue อยู่
อยู่ไหน
จะไหน
พี่เต้เจอกันค่ะขับดีๆนะ โอเค บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซีโอ แม่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเท่าไหน